สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะทำไมที่จังหวัดบึงกาฬเขาถึงมีข่าวว่าไม่มีคุณหมออะคะ
เหรอมีข่าวอย่างเงี้ยเหรอ
คุณหมอ
คุณหมอคะคุณหมอ ไม่ฟังแล้วงง
อ่านคำถามใหม่ มีคุณหมอไม่พอเหรอหรือยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
เขา คือประเด็นที่เป็น Talk of the Town ในเมื่อวานที่ผ่านมาครับ เอ้ย คุณผู้ฟังก็รู้หมดสิว่าเราอ่านวันไหน
เออ
So what <laughs> นี่คือจวนตัวมากอะ
ก็คือนี่ครับ เราอ่านให้ฟังนี่มีการแชร์โดยสำนักข่าวหลายสำนักข่าว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสำนักข่าว หนังสือพิมพ์สีเขียว เอ๊ะ เขาเรียกว่าอย่างนี้ปะ
หัวเขียวเหรอ
ก็บอกว่าเนี่ย โรงพยาบาล XXX นะครับ
ไม่ใช่หัวฉีดตูดนะ
ไม่ใช่ โรงพยาบาล
อะไรวะ
XXX จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นจังหวัดเล็กที่เป็นจังหวัดใหม่สุดใช่ไหม ถูกป่ะ
น่าจะใหม่ที่สุดในประเทศไทย
เขาบอกว่าโรงพยาบาลเนี้ยปลายเดือนนี้จะเหลือแพทย์ประจำเพียง1คน
ถ้าจำไม่ผิด
แล้วโรงพยาบาลเขาก็โพสต์ประกาศออกมาบอกว่า ตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคม โรงพยาบาลตืดๆเนี่ยจะมีแพทย์ประจำเหลือ1คน และแพทย์ประจำต้องดูแลผู้ป่วยฉุกเฉิน จึงกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาให้บริการดังนี้
ชื่อ หมายความว่าทั้งจังหวัดเหลือแพทย์แค่คนเดียวหรือเฉพาะโรงพยาบาลนี้
คิดว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมชน
มันเป็นโรงพยาบาลชุมชนนี่
คือเท่าที่ลองไป search ดูอ่ะ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียง
ก็เป็นโรงพยาบาลอำเภอ
อ๋อสอบต
โรงพยาบาลอำเภอ
นั่นเอง
อ๋อ
ซึ่งเราคิดว่าคุณผู้ฟังอาจจะบางคนที่ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ทราบ ใช่ไหม
อาจจะงงนิดหน่อยว่า
อาจจะงงว่ามันคืออะไรหรืออะไรเงี้ย ก็คือว่าโรงพยาบาลในอำเภอที่มีขนาดต่างกัน มันก็จะมีขนาดของโรงพยาบาลที่ต่างกันด้วย ซึ่งมันน้อยที่สุดก็คือ10เตียงใช่ไหม
คือตาม เขาก็จะตัดหมายถึงว่าเขาก็จะตัดตามเขาเรียกว่าอะไรประชากรในจำนวนประชากรในอำเภอนั้นๆ
ยัง 10เตียงป่าวะ จำนวน ในอำเภอนั้นๆ
อ๋อที่เขาบอกว่าสถานพยาบาลปฐมภูมิทุติยภูมิต
คือ
ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยก็คือว่านึกสภาพว่าโรงพยาบาลถ้าเป็นอำเภอที่มันใหญ่มากยกตัวอย่างเช่นอำเภอปากช่องอย่างเงี้ยซึ่งมันใหญ่มากกับอำเภอที่มันเล็กมากๆมันก็ไม่ควรจะมีโรงพยาบาลขนาดเท่ากันใช่ไหม
ติยะอะไร อืมอืม
มันก็ต้องมีโรงพยาบาลปากช่องก็ควรจะใหญ่กว่าหรืออะไรเงี้ยเป็นต้น
อืม อ่าอ่าอ่า
มันก็จะต้องมีจำนวนเตียงซึ่งเยอะกว่าซึ่งเขาก็คงมีสูตรในการคำนวณของเขาแหละว่าเท่าไหร่ต่อหัวประชากรอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเกลี่ยเท่ากัน แต่ถ้าเล็กที่สุดก็คือ10เตียงบางมีปะ10เตียง
คือตอนนี้
เมื่อก่อนมี
คือตอนนี้ไม่ค่อยแน่ใจอีสมัยอีนี่ใช้ทุนเนี่ย <laughs> ยังเป็นโรงพยาบาล10เตียงยังมี แต่หลังๆก็แบบว่าเขาก็น่าจะยกขึ้นมาเป็น 30 เตียงอืม
น่าจะ 30 เตียงนั่นน่าจะเล็กแล้วล่ะ แต่30เตียงก็คือเล็ก30เตียงนี่หมายถึงว่าน่าจะมีคนไข้ประมาณ2วอร์ดได้ไหม
ก็ใช่ประมาณ2 วอร์ดก็คือวอร์ดละประมาณ15คนแต่ก็หมอก็จะอยู่ประมาณสัก2หรือ3คนอะไรแถวๆเนี้ย
2 วอร์ด อันนี้สมัยไปใช้ทุนก็ไปอยู่30เตียงเหมือนกันมี2วอร์ดแล้วก็มีหมอ3คน1คนผอ.ซึ่งผอ.ก็ประชุมตลอดเวลาที่จังหวัดแล้วก็
อืม
อีกหนึ่งคนก็ ลาไปนู่นไปนี่
คือก็จะบอกว่านี่ก็
นี่ก็ อยู่
คนเดียว
ตัวอยู่คนเดียว
อยู่นอกนี่ก็อยู่นอกระบบราชการมานานแล้วเนี่ยถ้าหากว่าผิดก็ขออภัย
ใช่ซึ่งสมัยนี้เขาอาจจะดีขึ้นซึ่งสมัยเขาจะมี5คนอะไรอย่างงี้เป็นต้นแต่ว่าเผอิญอ่ะโรงพยาบาลเนี้ยครับที่เขาเขียนบอกว่า
ทำไมมันเหลือคนเดียว
บอกไปอ่ะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่ามีแพทย์ประจำโรงพยาบาลเนี่ยลาศึกษาต่อจำนวน3รายและลาออกจำนวน1รายจึงให้เหลือคนเพียงแค่1ราย ทำให้คนไม่พอ
อ๋อ
แสดงว่าก่อนหน้านี้มี5คนใช่ไหม
เออ
ก็คือลา3คนซึ่งไม่ได้บอกว่าลาตั้งแต่เมื่อไหร่หรือว่าลา เพิ่งลาหรืออะไรเงี้ยคืออันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้บอกเลยไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร
อื
แต่มีหมอลาออก1คนเพราะฉะนั้นก็เหลือหมออยู่แค่คนเดียวครับ
ม เศร้าเลย
เขาก็เลย ขอแจ้งงดการให้บริการผู้ป่วยนอกตั้งแต่วันที่27ถึง31พฤษภาคม
27 ถึง
ก็คือ4 วัน
3 วัน4 วัน
งด OPD 4วัน ทีนี้ก็มีคนคอมเมนต์มากมายว่าอุ้ยทำไมปล่อยให้ระบบล่มกันขนาดนี้อะไรประมาณอย่างนี้ครับนี่คือเป็นกระแสที่ทุกคน raise ประเด็นมา
แล้วในฐานะหมอนี่คิดยังไงอะ
ในฐานะหมอก็คือมันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้ว <laughs> จบข่าว
<laughs> จบ บาย <laughs> ไม่ใช่
ก็ไม่รู้สินะคือถ้าสมมุติว่าอยู่ในลักษณะที่มันเป็นโรงพยาบาล30เตียงเนี่ยแล้วเหลือหมอคนเดียวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
มันเยินนะ
ปัญหาคือมัน4วัน
ชิบหายทีเดียว
<laughs> 4วันอยู่คนเดียวคือถ้าโอเควันเดียวก็โอเคอาจจะพอไหว กำกลืนอยู่ไปอะไรเงี้ยแต่นี่มัน 4วันเลยนะนึกสภาพ
อืม
4 วันกี่ชั่วโมงวะ48
72บวกอีก24 96ชั่วโมง
อืม
ตายไปเลย
100ชั่วโมงอ่ะอยู่คนเดียว
อ่า
ทำทุกอย่าง
เออ
แต่ว่าอันนี้ก็ยังมีคุณพยาบาลเนอะ
ยังมีอันนี้เขาบอกเขาไม่ได้พูดถึงเจ้าหน้าที่อื่นว่าขาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เข้าใจว่ายังน่าจะมีพอเนาะ เพราะว่าประกาศเนี่ยอันนี้อันไอประกาศที่บอกว่าไม่มีงด OPD เนี่ยเขาประกาศเมื่อวัน ก่อน แล้ววันนี้เขาประกาศใหม่บอกว่า กำหนดแนวทางแก้ไขใหม่ก็คือว่าให้ออก OPD โดยพยาบาลช่วยตรวจพยาบาลวิชาชีพช่วยตรวจ
ว้าว
<laughs> ข้อที่2ก็คือว่าผู้ป่วยเบาหวานความดันสุขภาพจิตไทรอยด์เนี่ยให้มาตรวจปกติโดยที่พยาบาลจะสั่งยาเดิมให้ไม่พบแพทย์
ก็รีเมทแล้วกลับ
รีเมดกับ
เออ
3ก็คือคลอดและอุบัติเหตุก็ใช้บริการได้ตามปกติซึ่งอันนี้เขาอาจจะลืมไปในตอนประกาศตอนแรกแล้วคนสับสนว่าเอ้ยปิด ER ด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาคงงง
ปิด OPD อ๋อ แต่ตอนแรกเขาบอกว่า มีชัดเจนอยู่แล้วนี่ว่า อะไรนะ
คือบางคนอ่านเร็วๆไง
คือให้ <laughs> คือจะตรวจเฉพาะฉุกเฉินอะไรเงี้ย
บางคนอ่านเร็วๆอาจจะไม่ได้ทัน
อืม
นั่นก็เลยกูรู้ว่าเอ้ยไม่ให้คลอดด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้น
บางทีก็ เออ บางทีก็ลืมว่าแบบ OPD กับ ER มันคนละหน่วยกัน
ใช
อะไรประมาณ
่ใช่คือโดยปกติเนี่ย หมอโรงพยาบาลเล็กๆกับบางทีมันควบ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าก่อนหน้านี้มีอยู่2คนเนอะมันก็คงจะ <laughs> ต้องมีการควบแหละ
ช่วยช่วยกันเออ
<laughs> ว่าแบบว่าอยู่ทั้ง OPD และ ER ในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยในแบบนั้น ใช่ไหมเมืองโรงไรเคยเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เขาก็ต้องเคยเป็นอยู่แล้วสิ
อ้าวโอเคงั้นก็ไม่ต่างกัน <laughs> โอเค
แต่อันนี้คือไปเป็นประสบการณ์ของคุณหมอที่ไปใช้ทุนเมื่อ
นานมาแล้ว
20 ถึง30 ปีที่แล้ว
ไม่แต่ว่า ถ้าเกิดตามโพสต์เนี่ยมันก็สถานการณ์เดิมป่ะเพราะว่าตอนแรกมันเหลือแค่คนเดียวที่เพิ่งจะลาออกแล้วก็คนนั้นอะไรเงี้ย
เออ
ครับครับเพียงแต่ว่าเมื่อ20 ปีที่แล้วมันยังไม่มีโซเชียลมันยังไม่มี Facebook แค่นั้นเอง
เออ หรือว่า
เขาก็ได้แค่บ่นแบบในวงเออ
บ่นอยู่ในวง ไม่มีเวลาไปบ่นที่อื่น
แต่บอกว่ายังไงก็ เอาเป็นว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะถ้า บึงกาฬคือเป็นจังหวัดใหม่แต่ว่าคืออยู่ภาคอีสานถูกป่าว
ภาคอีสานอยู่เหนือหนองคาย
เออซึ่งจะบอกว่าเล็กเหรอจริงๆก็ตัวอำเภอจริงๆก็อาจจะไม่เล็กแล้วเป็นโรงพยาบาลขนาด30เตียงนั้นคือปริมาณประชากรค่อนข้างเยอะ
อืม
ส่วนระยะห่างระหว่างโรงพยาบาลต่อ อำเภอต่อโรงพยาบาลอำเภอเนี่ย
อืม
ก็จริงๆคือในภาคอีสานเนี่ยเนื่องจากพื้นที่มันกว้างนั่นคือระยะห่างระหว่างอำเภอต่ออำเภอเนี่ยจริงมันน่าจะเยอะอยู่
อืม
เออ
อืม
ต้องใช้เวลาเดินทาง
เออ ทีนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยอยู่ในจังหวัดที่เล็กมากๆของภาคกลาง
อืม
ซึ่งระยะห่างระหว่างอำเภอเนี่ยประมาณไม่เกิน20โล
อื
เออฮะดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเช่น
ม
หมอหายไปหนึ่งคน มีสมมุติมีหมอสามคนอ่ะหมอหนึ่งท่านลาศึกษาต่ออีกหนึ่งท่านเป็นผอประชุมตลอดเวลา
อืมอืม
อืม
เหลือหนึ่งท่านเนี่ยนั้นคือมันก็ยังพออยู่ได้เพราะว่าอ่ะ ช่วงระหว่างที่มันไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็จะมีการ เหมือนแบบย้ายให้คนไข้อะไปโรงพยาบาลข้างเคียงซึ่งโรงพยาบาลข้างเคียงอ่ะใหญ่มาก120เตียงเพราะว่าอยู่เป็นอำเภอใหญ่
อืม อืม อืม
ซึ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้หรือว่าใช่หรือว่าขอแรงจากโรงพยาบาลข้างเคียงมาช่วยซึ่งอ่ะจริงๆไอ้ที่อยู่แบบ
คือให้โรงพยาบาลข้างเคียงมาช่วยอย่างนั้น ซึ่งเดาว่า เออ
intern รุ่นนั้นมันก็มีอยู่ประมาณ10คนไง
มันก็อาจจะรู้จักกันมาก่อนแล้ว
เออก็จะแบบวนๆกันวนวนไปวนมาพอไหวเออก็รู้จักกัน
ซึ่งเข้าใจว่าเขาอาจจะพยายามทำอย่างนี้ดูหรือเปล่านะไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ก็น่าจะเป็นได้ แต่ทีเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าตัว
อืม
อำเภอใหญ่มากเช่นโคราชเนี่ย
อืม
ตัวอำเภอก็ใหญ่จังหวัดก็ใหญ่สมมุติว่าการเดินทางระหว่างอำเภอเงี้ย150โล 200 โล
จะให้คนไข้ไปที่ไหนใหม่ก็ลำบากเนาะอืม
มันก็กระไรอยู่ แต่ให้ต่อให้หมอมามันก็กระไรอยู่เหมือนกันเว้ย
มันก็ไกลเหมือนกันจริง
ถ้าสมมติว่าขอยืมกำลังต่างโรงพยาบาลเนี่ยนะ
อืม
แต่เขาบอกว่ามีจำนวนประชากรประมาณ 420,000กว่าคน
ในจังหวัด
ในจังหวัด
เออแต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุของ อันนี้อำเภอ
การปิดบริการใน
อืม
เออ
ครั้งนี้ เป็นอะไรยังไง
ถ้า
ก็ไม่รู้ว่าเขาหาวิธีการแก้ไขยังไงอย่างอื่นหรือเปล่า
อืม เขาไม่ได้บอกในรายละเอียดใช่ไหม
แล้ว ใช่เขาไม่ได้บอกเขาบอกมาแค่นี้ที่อัปเดตใหม่เขาก็แค่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้พยาบาลมาช่วยตรวจเคสต่างๆเหล่านั้น
คลินิกเลยค่ะ
แต่เดาว่าเขาอาจจะเลื่อนคนไข้ป่ะเพราะว่าเขาบอกแค่ตั้งแต่27ถึง31แสดงว่าหลังจากนั้นน่ะอาจจะมีอะไรบางอย่าง
มีคนมีแบบ
ก็
กำลังมา
ก็จริงๆก็คือ 3-4 วันนี้อาจจะหาคนไม่ได้จริงๆ
เพิ่ม
<laughs> ก็
คือเข้าใจว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะลุงไรเพราะว่าเป็นช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่น้องจบใหม่หมายถึงว่าน้องปี6จบพอดีจบไปแล้วแหละประมาณเดือนที่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็เพิ่งจับฉลาก
แล้วพอเพิ่งกระจัดกระจายกันไปอยู่ตามที่ต่างๆรวมถึงน้องที่อยู่ตามที่ต่างๆก็เลือกจะเรียนต่ออะไรประมาณอย่างนั้นมันก็คง
อ่า
เกิดเหตุการณ์ที่มันมีช่วง เขาเรียกว่าช่วงอะไรนะ
อัพ
ช่วง พอสตรงเนี้ย
มีช่วงเกียร์ว่าง
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ว่าแต่คำถามคืออะไรนะ
หมอหายไปไหน
คำถามคือหมอหายไปไหน จริงๆเขาก็บอกแล้วนะ
เอา ก็ตามประกาศเขาก็บอกแล้วไง
จริงๆเขา บอกมาแล้ว แต่มีข่าวมาบอกว่าหมอคนนี้เขาก็เป็นทั้งสสจด้วย
ฮะ
ฮะ
เออหมอคนที่เหลืออยู่เนี่ยฮะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
โอ้สสจยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
มีความรู้สึกแบบว่าเอ๊ะจังหวัดนี้มันอะไรวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณอย่างนั้นอยู่เหมือนกันในระดับหนึ่ง
มีกี่อำเภอวะ
มีเกี่ยมเพิ่มไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นจังหวัดเกิดใหม่นี้เนาะมันก็คงมีระบบของเขาเองอะไร
ใช่ใช่
คือ
เงี้ย
จะบอกว่าใหม่มันก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะ
ตั้งเมื่อประมาณปี54แยกมา
อืม แยกมาจาก อะไร
ฮะ
แยกมาจากหนองคาย
เออ ก็10 ปีแล้วอะ
10 ปีก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆหรือมันเพิ่งเป็นโรงพยาบาลใหม่แต่ดูจาก Google
คือ
Map มันก็ดู
คือ
โรงพยาบาลไม่ใหม่เลยวะ
คือไม่สิคือหมายถึงว่าคือมันเป็น อำเภอใหญ่มากใช่ไหมอำเภอบึงกาฬแล้วก็คือมันก็ไม่รู้ว่าข้างในมันแบ่งอำเภอยังไงมัน
อ่า
ทีเนี้ยคือถ้าสมมุติว่ามันคือก่อนจะมาออกมาเป็นจังหวัดมันก็ต้องเป็นอำเภอก่อนถูกป่ะ
อืมอืม
เออแล้วหรือเป็นเขตปกครองซึ่งเอาโอเคบางทีมันจะแบบเป็นตำบลแต่ว่าคือตำบลนั้นมัน ตัวโรงพยาบาลที่อยู่ในนั้นมันก็จะไม่ใช่โรงพยาบาลชุมชนไงมันก็จะเป็น
อ่า
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพถูกป่ะ
ซึ่งได้อัปเกรดขึ้นมาเป็นโรงพยาบาล 30 เตียง
ก็อาจจะอัปเกรดเป็นโรงพยาบาล30เตียง
แล้วก็หาหมอไม่ได้ประมาณนั้น ถ้าใครรู้ระบบของ ของจังหวัดนี้ก็บอกหน่อยแล้วกัน ผม
อะไรวะ
ก็อยากรู้เหมือนกันคือประเด็นก็คือที่เรารู้สึกก็คือว่าเหมือนมีน้องที่จบใหม่ๆส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนี้แล้วเพราะมันจะมีโรงพยาบาลชุมชนมันจะเริ่มมีคนหมอเยอะขึ้น
อืม
ไอ้สมัยเราอ่ะมันมีอยู่แค่3คนประมาณอย่างนั้นนะซึ่งมันก็ มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าสมัยนี้มันมีประมาณ5-6คนและในบางโรงพยาบาลมีหมอที่เป็น
อืม
specialist อยู่ด้วย
อืม
ประมาณอย่างนั้นนะ
อืม
บางสาขานะเช่นอายุรกรรมอะไรอย่างนี้เป็นต้นอยู่ด้วย
ใช่คือถ้าแบบเป็นหนี้สมัยก่อนก็คือครับเป็น GP ทั้งหมดGP ก็เป็นผอด้วยอะไรเงี้ย
อืม
นั่นคือ นอกจากแบบว่าโอ้โหจะมี specialist บางท่านที่แบบว่าฉันจะต้องการกลับมาอยู่ที่บ้านที่อำเภอนี้จริงๆอะไรเงี้ยถึงจะบางทีก็จะมี
ที่บ้าน แต่มันก็มีอยู่เนืองๆนะมันก็มีอยู่เนืองๆ
มันก็มีอยู่เนืองๆแต่ว่าถึงว่า <laughs> หาค่อนข้างยาก
อื
เพราะว่าโดยมากคือพอขึ้นเป็นผอเสร็จปุ๊บบางทีก็ลงหลักปักฐานมีครอบครัวอะไรเรียบร้อยก็คืออยู่ยาว
ม
ก็อยู่ตรงนั้นเรายาวไป
จนกระทั่งหมด เขาเรียกว่าอะไรหมดแล้วหมด
เกษียณเกษียณ
เกษียณ <laughs> จะบอกว่าหมดอายุ
ไม่รู้
ไม่ใช่นะ
อันนี้ก็ใจร้ายไปนิดนึงว่ะ เออ
หมดสมัยหมดสมัย
ก็นั่นแหละ หมดสมัยหมดสมัย
อ่า
แต่ก็แสดงว่าปัญหาของการขาดแคลนหมอมันก็ยังมีอยู่แหล้วเนาะแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันสะท้อนขึ้นมาว่า
แต่ว่า
ปัญหาการขาดแคลนก็ยังมีอยู่
แต่ว่าอัตราการ สอบเข้ามหาวิทยาลัย
รวมถึงอัตราที่รับด้วยนะ คณะแพทย์ตอนนี้มีกี่สถาบันแล้วก็ไม่รู้
มันเยอะ
เยอะมาก
เราว่าเยอะแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
เอ้ามันก็ออกไปจากระบบไง
ก็หายไประหว่างทางนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
โอเค
หายไประหว่างทาง
เพราะว่าสาเหตุอย่างนี้แหละมันทนอยู่ไม่ไหวอ่ะ
เพราะว่า ระบบไม่สามารถดึงดูดให้บุคลากรอยู่ต่อได้
จริงๆเราเคยคุยเรื่องนี้แล้วเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อน
อืม
ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถมีคนพอทำงานสักทีก็ถ้าใครอยากฟังก็ย้อนกลับไปฟังได้จะรีแคปให้ฟัง
อืม
ก็ได้ ซึ่งมันก็คืออะไร <laughs> ส่วนใหญ่
เฮ้ย
นี่ขายผ้าเอาหน้าร้อนมาก
มันหลายปัจจัยสุดๆเลยคือเรื่องเงินก็อาจจะเป็นอันดับหนึ่ง
อันที่หนึ่งเงินเนาะที่เราก็ยังเห็นน้องบ่นอยู่นะว่าเงินต้องยังมีระบบตกเบิก
อืม
ตกเบิกหมายถึงว่าทำงานฟรีไป6
อ่า
เป็นคำราชการมาก
เดือน ตกเบิกคือทำงานฟรีไป6 เดือนแล้วรอเดือนที่6ถึงจะได้ตังค์ประมาณทั้งหมดเนี่ยอะไรวะ
ทั้งหมด แต่คือก็ไม่ได้ทำงานฟรีหรอกนะแต่หมายถึงว่า
เขายังไม่จ่ายตังค์ให้
ก็ยังไม่จ่ายตังค์ให้จน
เพราะว่า
ไว้
กระทั่ง
มันจะต้องรออะเขาเรียกว่าอะไร
สะสม
มันเป็นระบบงบประมาณมันเป็นระบบงบประมาณอ่ะเรื่องที่สองก็เกี่ยวกับ
นะปีงบประมาณเออ
ภาระงาน
workload
อืมอืม
อืม
ก็นึกสภาพเนี่ยให้อยู่สมมติว่าอยู่คนเดียวแล้วต้องอยู่4 วันติดเงี้ย
96 ชั่วโมง
ก็ไม่ไหวไหมว่าเครียด
บายบายจ้า
เออ แล้วเนาะ
ซึ่ง96ชั่วโมงเนี่ยมันต้อง standby ตลอดเวลาแล้วในช่วงวันที่3ที่4เนี่ยมันอาจจะทำให้
เออมันจะตายแล้วมันเป็นซอมบี้ไปแล้วเนี่ยตอนนั้นน่ะ
เหมือนแบบความสามารถในการคิดและตัดสินใจมันลดลงมากเลยนะ
แล้วงานมันก็อยู่ ER อย่างเงี้ยเนาะเออสมมุติว่ามีอุบัติเหตุหมู่มาเนี่ยตายกันพอดี
เออ
ก็ใช่ คือถ้าสมมติมีอุบัติเหตุหมู่เราก็จะถือเป็น disaster ของโรงพยาบาลนั้นดังนั้นคือสิ่งที่ทำคือ
ซีเซฟไหมคะ
ไม่ คือคำว่า disaster หมายถึงว่ามัน overwhelm
อืม
ไอ capacity
ระบบไม่รับไม่ไหว
ของเราแล้วรับไม่ไหวคืออันนี้เราจำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือละ
ก็ต้องส่งไปที่อื่น
หนึ่งคือส่งไปที่อื่นสองคือต้องระดมบุคลากรจากอำเภอข้างๆมาช่วยกูด้วย
อ๋ออืมอืม
<laughs> ประมาณนี้
ก็ขอให้ผ่าน4วันนี้ไปอย่างราบรื่นนะคะ
แล้วขอให้ไม่มีรอยต่ออีก มันอาจจะดีขึ้นก็ได้คือมีเห็นคนเขาบอกว่าจังหวัดเนี้ยเป็นจังหวัดที่ได้รับการจัดสรรแพทย์มากกว่าจังหวัดอื่นแล้วนะตอนนี้
ก็อาจจะดีขึ้นเออ
อ
เออก็แสดงว่ามันมีปัญหาเรื่องช่วงรอยต่อ
ืม
อืม
อืม
แต่ว่าดูในแมปนี่คือติดกับลาวเลยนะมีแค่แม่น้ำโขงกั้น
อาจจะมีคนลาวมา
อย่างนี้เอออย่างเงี้ยอย่างนี้มันจะเริ่มมีปัญหาด้วยเพราะว่า
ตรวจเยอะอีกต่างหาก
ก็ ไม่รู้แต่คิดว่าเออส่วนหนึ่งก็คือ ระบบสาธารณสุขของเพื่อนบ้านเนี้ยเขาก็จะแบบ ประมาณหนึ่งซึ่งคนที่ชายแดนของเพื่อนบ้านเนี้ย
แล้วก็มีคนข้ามมา
เขาก็อาจจะอยากจะมา
เขาเชื่อใจ เขาเชื่อใจ
รักษาที่นี่อะไรอย่างนี้อืม
ถูกต้องเขาเชื่อใจระบบสาธารณสุขของประเทศไทยสุดๆเออในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
อืม
อืม workload ก็เลยเพิ่ม
workload ก็เพิ่มถูกต้อง
อืม
ได้
หิมเนหิมเนเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอแล้วก็ประชากรที่อยู่ในอำเภอนั้นด้วยละกันขอให้4 วันนี้รู้สึก ไม่อยากมีใครป่วยไข้เยอะอะไร <laughs> ขอให้ทุกคนรักษาตัวในช่วงนี้อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ คิดว่าที่อื่นจะมีแบบนี้ไหมจริงๆอาจจะมีก็ได้แต่เขาไม่ได้บอก
จริงๆก็อาจจะมีแต่ว่าบังเอิญ
ทำไมมันถึงเป็นข่าวอ่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลเป็นคนโพสต์เองขึ้นหน้า Facebook ของโรงพยาบาล
อ๋อเพราะว่าหมอเพราะว่าแพทย์ท่านเนี้ยเป็นสสจเอง
ว่ามีประกาศอันนี้ อืม
<laughs>
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไป search สิไป search ไป
อ้าวเห็นเขาบอกเป็นสสจเหรอ
search สิไม่รู้
อ้าว
เอาชื่อไป search ต่ออะไรเงี้ย
ไม่แล้วเมื่อกี้ทำไมถึงบอกว่าเป็นสสจ
มีคนบอกมาแบบนั้นมีคนแถวแถวนั้นบอกมาแบบนั้น
อ๋อโอเคโอเค
อืมแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงก็ฝากคุณผู้ฟัง search ดูแล้วกัน
เขาว่ามา
เขาว่ามา
เขาว่ามา แต่นั่นแหละก็คือแสดงว่ามีปัญหายังคงมีปัญหาอยู่เนาะ
ทำไมล่ะครับนี่รู้สึกว่าผิดวิสัยปวนะปกติถ้าแบบนี้ก็ต้องพูดไม่รู้ดิ
เออไม่รู้อ่ะ
<laughs> อยู่ดีๆบอกว่าเขาเป็นสสจอ้าว
ไม่คืออันนี้คือพยายามประมวลผลที่เกิดขึ้นไงว่าฟังอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็มีคนบอกอย่างอื่นซึ่งไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอีกอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมีคนบอกว่าลองไปหาดูสิอะไรเงี้ยประมาณแบบนั้น
อืม
แต่ตลกจังทำไมสสจอยู่โรงอำเภอเล็กได้อ่ะ
ก็ถึงฮะ
ทำไมสสจไม่ได้ไปอยู่หรอกคืองงกับไอ้คำว่า
ไม่คือว่าคือสสจปกติทำงานบริหารอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะงง
มันจะงง
สสจคำเต็มก็คือสาธารณนายแพทย์สาธารณสุข
นายแพทย์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
สาธารณสุขจังหวัด
คือใหญ่ที่สุดในจังหวัดละ
อืม
อืมของ
คือเป็น ผู้บริหาร ด้านระบบ
ด้านระบบสาธารณสุข
ของโรง
ทั้งหมดในจังหวัด
ในจังหวัดคือมันจะมีระดับเขตก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเป็นระดับจังหวัดถูกป่ะ
ใช่ใช่
เขตสุขภาพคือหลายจังหวัดหลายจังหวัด
เขตก็คือใหญ่กว่า หลายจังหวัด
อืมแต่นี่คือจังหวัดนี้โอเค
เออ ก็ถือว่าใหญ่ในจังหวัด
ทำไมแล้วทำไมสสจถึงอยู่โรงพยาบาลนี้หรือว่าเป็น
ก็ยังงงอยู่นี่ไงว่าปก
คนย้ายไปอยู่เองเพราะว่าไม่มีใครอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ก็ ก็นี่ยังงงอยู่เนี่ยคือปกติคือสสจนี่แทบจะไม่ยุ่งงานคลินิกเลยนะ
อืม อืม
จริง
แสดงว่าอาจจะแบบถึงขั้นแบบไม่มีคนเลยในจังหวัดนั้นหรอ
ก็อาจจะเป็นได้แต่เป็นสสจจริงเหรออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
ถ้าเรามีคุณผู้ฟังอยู่ที่บึงกาฬ
โอเคโอเค
เขียนมาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เออเล่าให้ฟังหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยงงไปหมดแล้ว แล้วก็บอกให้หน่อยว่ามีโรงพยาบาลอื่นแถวนั้นเขายังเปิดบริการกันอยู่หรือเปล่ามีหมอกี่คน
คือจริงๆหมายถึงว่าจังหวัดอื่นเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาแบบนี้แต่ว่าสสจเขาก็อาจจะบริหารเก่งเช่นบอกว่าอยู่ช่วยโยก intern อันนี้ไปช่วยตรงนู้นโยก
ไปดูดคนมา
ไปดูดคนมาตรงนี้คนค่อนข้างเยอะใช่ไหมหมายถึงว่าโอเคแล้วก็มี specialist อย่างเช่น med
อ่าฮะ
หรืออะไรเงี้ยที่เป็น general medicine เป็น gen med ที่ไม่ใช่
อ่าฮะ
เขาเรียกอะไรนะที่ไม่ใช่ sub special ที่ไม่ใช่
ที่ไม่สาขาย่อย
เฉพาะเฉพาะเฉพาะลงมาอีก
อืมอืมอืม
อืม
บอกว่าอันเนี้ยก็ อยู่ก็ไปตรวจ OPD ได้นะก็คือโยกไปช่วยบางที
ก็คือเกณฑ์คนมาแหละพูดง่ายเกณฑ์คนมาตรวจ
อ่า บางทีก็จะโยกคนจากโรงพยาบาลจังหวัดด้วยซ้ำก็โยกไปอะไรเงี้ยนั่นก็อยู่ที่ลักษณะของการบริหาร
ก็คือเกลี่ยไปเกลี่ยมาอืม
แต่นี้บางทีก็อาจจะพยายามโยกแล้วแต่ว่าไม่ไหวจริง
อืม
ก็นั่นแหละนะ
สู้ๆนะคะคุณหมอบ๊ายบาย
สู้ๆครับทุกคน